ต้องส้มค่ะ ซ้ำนี่ก็เอา สาวน้อย สาวน้อยซ้ำนี่ก็เอา พอเอารถไปอัน เอาไปเช็ค เอ็ม โอ ที มา ได้ขี่ออกหน้าบ้านซ้ำนี่ก็เอา เอาลงเถอะแม่ <laughs>
That's that side, darling, this side, don't worry.
ได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ของมักเพิ่นบ่อยากลงเด้เด็กน้อยก็ได้ อันพ่อใหญ่เอาเอารถไป เอารถไปอันตรวจเช็ค เอ็ม โอ ที ค่ะพี่น้องค่ะ ปีหนึ่งบ่ได้ขี่พอสามเที่ย ปีนี้ ปีนี้ได้ขี่พอสิบเที่ยบ่บุรถก็ได้ เอาตรวจเอาเอารถไปตรวจพรบค่ะพี่น้องค่ะ ตรวจพรบเช็คเครื่อง เช็คน้ำมันเครื่องอะไรประมาณนี้อะค่ะ อากาศดีเพิ่นก็เลยเอารถออกค่ะพ่อใหญ่ก็ได้ Everything okay?
Yeah, yeah.
How much did that cost?
Eh?
How much that cost?
It cost me twenty-seven,
Yeah.
but I had to put ten pounds of the petrol on the way, so
Right. เติมน้ำมันไปสิบปอนด์แล้วก็อัน
it cost me thirty-seven.
ค่าตรวจเช็คสภาพรถ How much? Twenty
twenty-seven.
ยี่สิบห้าปออ่าอ่ายี่สิบเจ็ดปอนด์
Yeah, you sit there.
อากาศดีมากวันนี้ค่ะเพื่อนๆพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่กับอ่ามอเตอร์ไซค์คู่ใจของเพื่อนค่ะ สาวน้อยอยากไปอัน อยากไปสวนสาธารณะแล้ว อยากไปขี่จักรยานเพิ่งเลิกงานมาค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งเลิกงานมากับเด็กน้อย ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวท่าพ่อใหญ่เอารถไป บอกพ่อใหญ่ว่า เอารถไป เอ็ม โอ ที กลับมาเดี๋ยวฉันจะเฮ็ดกับข้าวให้กิน พ่อใหญ่กับอันมอเตอร์ไซค์คู่รักของเพิ่น มอเตอร์ไซค์ห้างของเพิ่นนะคะ พี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ มุมหลังบ้านก็มีอยู่ส่ำนี้แหละค่ะ นี่มาให้เบิ่งอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มาให้เบิ่งอีกแล้วอัน ต้นต้นต้นขึ้นช่ายฝรั่งพี่น้องค่ะ ต้นขึ้นช่ายฝรั่งต้นขึ้นช่ายฝรั่ง
Can we go happy to the park?
สวัสดีหรือยังหนูสวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
หนูได้ขี่มอเตอร์ไซค์กับ daddy สนุกไหมคะ ได้ขี่มาจากหน้าบ้านส่ำนั้นนะคะ
สนุกมากค่ะ
พี่น้องค่ะ อัน เด็กน้อยยังบ่ทันได้ใหญ่เนาะก็ยังบ่ทันได้ให้ปล่อยขี่ออกไปทางนอกก็ให้ขี่มาส่ำนี้กับกับพ่ออยู่หน้าบ้าน เนี่ยค่ะ เป็นคลิปสั้น ๆ นะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุก ๆกำลังใจเลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ